สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปตอบ comment YouTube เนาะผมเลือก comment ที่ดูแล้วจะมีประโยชน์นะฮะ ถ้าไหนไม่ได้เลือกมาบางที ผมก็ขี้เกียจเลื่อนไปหาเยอะๆนะ บางทีเราเห็นแบบเออสักอันนี้ก็ดูมีประโยชน์นี้ก็ดูมีประโยชน์ก็จะเลือกเลือกมานะ แต่ก็ไม่ได้ว่าคนอื่นที่ comment ไม่มีประโยชน์นะฮะ หลายอันก็มีประโยชน์ฮะ แต่บางทีผมก็ขี้เกียจหาแหละ <laughs> นะ อันที่ผมหาได้แล้วกันนะก็มาดูเออเรามาทำตอบ comment มันดีกว่า เพราะส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยไปตอบ comment ใน YouTube สักเท่าไหร่ Facebook ก็ไม่ตอบเพราะปกติจะตอบในเพจแทนนะ พอดีเราก็ตอบทุกคนไม่ไหวจริงๆนะ แต่ขอบคุณที่ comment มานะ บางทีผมเห็นอะไรที่มันสำคัญก็ก็จะตอบ แต่ถ้าไม่สำคัญก็จะไม่ได้ตอบเท่าไหร่โอเคฮะ เดี๋ยวมาดูน้องคนแรกนะฮะ ถ้ามี skill ไม้อะไรก็ได้ แต่รองเท้าเนี่ยใส่ตัวเทพๆไปเลยดีกว่า ทฤษฎีนี้ไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูกเสมอไปฮะ ไม้แบตเป็นส่วนสำคัญนะ ไม่งั้นระดับโลกใช้ไม้ถูกๆกันใช่ไหม ซึ่งไม้แบตสำคัญยังไง มันจะตีแล้วไม่สะท้าน ตีแล้วไม่บาดเจ็บ อันนี้คือข้อหลักๆของไม้ แล้วมันจะตีง่ายมีแรงส่งมากกว่าไม้ถูกๆนะฮะ แต่ถามว่ารองเท้าดีกว่าไหมรองเท้าก็ดีกว่าแหละฮะ แต่ถ้าเทพทูทั้งสองอย่างได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ ต่อไปฮะ รบกวนสอบถามผมใช้ไม้ อาร์ สิบเอ็ด Pro สี่ ยู สเปคไม้ระบุ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ถ้าเราขึ้น ยี่สิบเจ็ด ไม้จะพังเร็วไหม คือจะบอกว่าไม้หลายๆ รุ่นหลายๆ ทุกผมพูดถึงทุกรุ่นนะที่เขาตั้งมาว่าไม่เกิน ยี่สิบแปด ไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ไม่เกิน ยี่สิบสี่ จริงๆมัน โอเวอร์ได้ตลอดฮะ
Okay.
แต่เขาอยากจะรับประกันแค่นั้น ไม้บางทีไม้จำกัดแค่ ยี่สิบสี่ กด สามสิบ ก็ยังไหวฮะ แต่การขึ้นเอ็นตึงเนี่ยไม้มันจะพังไวอันนี้คือเรื่องปกตินะฮะ ไม่ใช่แค่แบดมินตันเทนนิสก็เช่นกันนะฮะ พอไม้มันจะถูกรั้ง frame ไว้นะ มันก็จะพังไวกว่าไม้ที่ขึ้นปอนด์ต่ำไม้ Yonex Astrox เก้าสิบเก้า Play ใส่กับ บี จี แปดสิบ ยี่สิบแปด ปอนด์ได้ไหมไม้ทุกรุ่นฮะ ใส่เอ็นรุ่นไหนก็ได้ ขึ้นกี่ปอนด์ก็ได้แล้วแต่คุณเนี่ยเอาที่คุณชอบฮะ ใส่ได้ทุกรุ่นอยากใส่อะไรใส่ไปเลยเอาที่ชอบนะฮะ ตังเรานะฮะ พี่ครับถ้าไม้หัวหนักมากๆอย่างเรียวกะ น้ำหนักของไม้จะหนักตามไหมครับ ไม่เสมอไปอีกแล้วฮะ คือไม้ครับมันจะมีอยู่สามส่วนก็คือส่วนหัว ส่วนกลาง ส่วนท้าย ถ้าไม้หนักหัวก็จะไปหนักหัวอย่างเดียว แต่ไม้น้ำหนักโดยรวมจะเท่ากันพัน แซด สาม ยู ไม้หัวเบา แต่ที่หนักจริงๆมันจะอยู่ช่วงกลาง มันก็คือจริงๆมันก็น้ำหนักเท่ากันแหละมันไม่ได้หนัก ตามน้ำหนักของไม้นะ มันต้องดูโดยรวมนะฮะ ไม้หัวหนักมากๆอย่าง ที เค หกหก อย่างเงี้ย ไม้หัวหนัก สามร้อยยี่สิบแปด แต่ก็หนักแค่ หกสิบหก กรัม เจ็ดสิบ กรัม ซึ่งมันไม่เกี่ยวว่าไม้หัวหนักแล้วน้ำหนักไม้จะหนักตามนะ Victor เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ดีไหมคะ คือจะบอกว่ารองเท้าถ้าตัวท็อปดีทุกรุ่น ตัวถูกก็ใส่ได้ แต่ก็ไม่ดีเท่าตัวท็อป ตามราคานะ ตามงบในกระเป๋า จริงๆ ของทุกอย่างตามราคา ขึ้นได้ไหมครับ แนวตั้ง ยี่สิบหก แนวนอน ยี่สิบเจ็ด ขึ้นได้ครับ จริงๆ มันมาจากเทนนิสนะ แต่ก็มาดีโฟร์ดิฟายกับแบตนะ แต่ก็คนก็ไม่ค่อยขึ้นกัน ปกติก็แค่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ เพราะว่า สมมุติว่าขึ้นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี้ยหน้าไม้มันก็จะไม่เท่ากันนะเพราะถูกล้างไม่เท่ากันถามว่ามีผลอะไรไหมผมไม่เคยขึ้นอ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรไหมผมไม่เคยเอาไปตีอะนะต่อให้ผมไปตีผมก็ไม่รู้ผมจะรู้สึกหรือเปล่านะเพิ่งโดนสอนมาหมาดๆหมดความมั่นใจที่เขาพลาดตั้งเยอะเราทำแต้มให้เฉยๆเขาไม่พูดอะไรอยากทำเหมือนกันเปิดคอร์สสอนไหมจะได้เรียนด้วยเล่นคู่กันยังจะเอาถ้วยถ้าซีเรียสขนาดนี้ไม่ต้องรับคนใหม่ปล่อยคนเก่าๆปวดข้อล้มหายตายจากไปเลยมีแช่งเขาด้วยปะเนี่ย โอเคฮะคือจะบอกว่าสอนกับบอกต้องแยกกันก่อนนะสอนเนี่ยคือให้คุณทำงี้อย่าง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 งี้แต่บอกกับบางทีมันเป็นการแนะนำผมก็เคยบอกผมบอกหลายคนเลยฮะบางทีแบบตีไม่ถึงหลังอ่ะผมก็จะพยายามบอกว่าเฮ้ยถ้าตีไม่ถึงหลังอ่ะพยายามหยอดนะพยายามอะไรอย่างนี้แต่บางคนก็ไม่เข้าใจนะแต่ต้องแยกก่อนนะด้วยน้ำเสียงด้วยสีหน้าด้วยท่าทางด้วยวาจากิริยานะสอนกับบอกแยกกันเพราะว่าคุณต้องจำไว้ก่อนนะว่าคุณไม่ได้มาตีแบดคนเดียวมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมคือสี่คนเราตีอยู่นั้นสี่คนถ้าเราตีอยู่นั้นสี่คนเราตีไม่ได้อยู่คนเดียวเงี้ยอีกสามคนจ่ายตังค์เท่ากันการที่สามคนเนี้ยจ่ายตังค์เท่ากันอ่ะผมคิดค่าลูกสิบห้า สิบห้า สิบห้าสมมติเขาจ่ายสี่สิบห้าบาทแต่คุณจ่ายสิบห้าบาทแต่คุณทำให้เกมอ่ะมันไม่สนุกคนเดียวเงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกไหมการที่คนเก่งกว่ามาบอกคุณมาบอกนะมันอาจจะทำให้สูสีมากขึ้นมันทำให้เราสนุกขึ้นด้วยและฝั่งตรงข้ามสนุกขึ้นด้วยเพราะมันได้ตอบโต้กันมากกว่าถ้าคุณตีแต่เอาแต่ใจตัวเองบางทีเราก็ต้องปรับตัวนิดนึงว่าปรับตัวให้เข้าคนอื่นฮะเพราะว่ามนุษย์คือสัตว์สังคมนะฮะเราก็ไม่รู้น้องเขาเจอเหตุการณ์อะไรมาอันนี้ผมอธิบายในในมุมผมนะเราเสียตังค์เท่ากันเราต้องเห็นแก่คนส่วนมากนะฮะเราไม่เก่งพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าไม่ได้ก็ออกมาก็โอเคครับผมผมผมทำตามที่คุณบอกไม่ได้จริงๆก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปอีกแค่นั้นเองฮะ ใช้ผ้าคันธาร่าโดนกิ๊บบาดมือโคตรแสบการใช้ผ้าครับไม่ใช่แค่ผ้าคันธาร่าผ้าทุกอย่างอ่ะมันต้องถอดข้างในออกการถอดข้างในออกหมดเนี่ยเราจะพันเทปพันสายไฟหนึ่งรอบถูกไหมแล้วเราก็จะพัน cushion ก็ได้หรือจะพันโฟมอะไรบางๆให้มันนุ่มขึ้นนะเพราะผ้ามันเจ็บเพราะผ้ามันกระทบกับไม้นะคือใครใช้ผ้าก็ต้องอดทนแหละฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหนฮะพยายามหาอะไรมาลองนะ เอ็น ยี่สิบแปดปอนด์กับสามสิบปอนด์ต่างกันไหมคำถามที่ไม่ใช่คำถามเออต่างอยู่แล้วฮะอยากให้ลองดูฮะแต่ต่างมากต่างน้อยก็คุณก็ต้องไปรู้สึกเอาเองนะผมถามหน่อยครับผมเป็นคนที่ถนัดหยอดเวลาเล่นหยอดบ่อยจนรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามดูไม่พอใจนี่ผมผิดไหมครับผมอยากรู้ว่ามันเสียมารยาทไหมครับจะได้ปรับไม่ผิดครับต่อให้คุณเจอคนที่อายุเยอะๆหรือคนที่มีน้ำหนักเยอะๆแล้วคุณจะหยอดหยอดหยอดให้เขาต้องลงไปก้มเก็บก้มเก็บมันไม่ผิดหรอกฮะมันคือสไตล์การตีของเราฮะอยากตียังไงตีไปเลยฮะเราตีสไตล์นี้ฮะเขาต้องปรับตัวเข้าหาหาเราเองนะ เพราะว่าเนี่ยมันคือสไตล์การตีจะบอกว่าเฮ้ยผมถนัดหยอดแล้วจะให้ผมไปนั่งตบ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 ทุกลูกมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมเราเล่นตามสไตล์เราเองถือว่ามันเป็นเสียมารยาทเขาเล่นไม่ได้เขาก็จะบอกคนจัดเองว่าผมขอไม่เล่นกับคนนี้คนนี้หยอดเยอะอันนั้นก็เรื่องของเขาฮะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดที่เราฮะแล้วก็มันไม่ได้ผิดที่เขาฮะมันเป็นตามรูปแบบเกมนะฮะก็คือจุดอ่อนจุดแข็งของคนแหละแล้วน้ำหนัก F คืออะไรเช่น สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ของ Mayonex คือน้ำหนัก F ของ Yonex อ่ะก็เหมือน U เจ็ด U แปด U เก้า U นะฮะ แต่ว่าเขาใช้ตัวแปรค่าอื่นเป็น F แทนนะ จะไม่ใช้ตัว U เจ็ด U แปด U เก้า U หามาหลายช่องเป็นมือใหม่ ตีมาสักพักไม่เคยเข้าใจเรื่อง N ขอบคุณที่มาดูช่องนี้อ๋อขอบคุณครับ เลือกมาเพราะว่ามาอวยตัวเองหน่อย <laughs> ในความคิดพี่ N รุ่นไหน ยี่ห้อไหนเสียงตบดังสุดไม่มีครับ มันอยู่ที่โดมนั้นๆฮะ ถ้าคุณตีคอร์ตแคบๆ เล็กๆ คนน้อยๆ คุณตบเสียงดังแน่นอนฮะ แต่ถ้าคุณอยู่ใน arena ที่ใหญ่ๆ คุณตบให้ตายยังไงก็ไม่เสียงดังฮะ ถ้าคุณเคยไปดูแบดอะนักกีฬาระดับโลกเขาตบเสียงดังมากนะ แต่พอมันเป็น arena มันตบไม่ดังหรอกฮะ มันเลยไม่เกี่ยวเลย มันอยู่ที่เอ่อตรงนั้นแคบไหม ตรงนั้นคนเยอะไหม เสียงรบกวนเยอะไหมแค่นั้นเองฮะ ผู้หญิงที่ไม่ใช่นักกีฬาควรใช้ไม้แบบไหนรุ่นไหนดีคะ อืม แนะนำเลยนะฮะ ไม้ที่ตีง่ายที่สุดจะเป็นไม้ speed ก็จะเป็นก้านกลางหัวเบา แต่ถ้าอยาก advance ขึ้นไปนิดนึงอาจจะเป็นก้านอ่อนอ่อนเลยนะ หัวหนักแค่นั้นฮะ มือใหม่ฮะ ผมแนะนำแค่สองอย่างนะ อ่ะคนนี้เขาทำ YouTube ด้วยนะฮะ ก็ไปติดตามช่องเขาได้นะ จริงๆเขาเป็น comment ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ พูดเรื่องรหัสไม้นี่ผมไม่กล้ายุ่งนะครับ เพราะมันเรื่องจิตใจ เพราะเรื่องของจิตใจมันสำคัญมาก แต่ก็คิดแบบพี่นะครับ รหัสไหนก็เหมือนกัน ผมมามองว่ารหัสไหนก็เหมือนกัน ทุกอย่างแม่งเหมือนกันหมด เพราะผมคิดว่า iPhone อเมริกากับ iPhone บ้านเรา ผมว่าแม่งเหมือนแม่งมันเหมือนกันเว้ย คือบางทีที่ต่างอาจจะเป็นล็อตแต่ละแต่ละล็อตนั้นนะ เพราะว่าน้ำหนักไม้อะอย่างสมมุติว่าผมซื้อร้อยแซมาเดือนนี้ ผมซื้ออีกทีอีกสองเดือน น้ำหนักไม้มันไม่เท่ากันเพราะลายการผลิตอ่ะมันไม่ได้ผลิตมาล็อตเดียวกัน น้ำหนักมันเพี้ยนอยู่นะต่อให้ล็อตเดียวกัน น้ำหนักมันก็เพี้ยนฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับการการการผลิตไม้นะมันก็แต่ว่ามันก็จะใกล้เคียง คุณสังเกตไหมเขาจะเขียนว่าน้ำหนัก สี่ ยู สาม ยู สอง ยู เขาไม่เขียนหลักกรัม เพราะกรัมมันคลาดเคลื่อนนะบางทีเราอาจจะไปแจ็คพอตเจอไม้ที่ไม่ดี หรืออาจจะเจอไม้ที่ดี
Surprise, motherfucker.
ไปเจอรหัสไม้ญี่ปุ่นแล้วโหแม่งดีว่ะ อันนั้นคุณโชคดี แต่ถ้าคุณไปเจอรหัสไทยเจอไม้ที่น้ำหนักไม่ดี อันนั้นคุณโชคร้ายนะ แต่ร้านผมมีเครื่อง swing weight นะฮะ มาวัดกันได้นะจ๊ะ พี่แนะนำไม้ Speed Victor เกรดกลางๆ หน่อยครับ ตัวท็อปใจไม่ไหว คือซึ่งช่องผมจะรีวิวส่วนใหญ่จะเป็นตัวท็อปนะ ส่วนตัวถูกๆเนี่ย จริงๆอ่ะมันตีเหมือนตัวท็อปเลยเว้ย ทุกอย่างเหมือนตัวท็อป แต่ว่าจะลดเกรดลดวัสดุลดเทคโนโลยีลงมานะ จริงๆ ดูจากชื่อได้เลย อย่าง Victor ก็จะเป็น Aura Speed เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน นะ ส่วนตัวท็อปก็จะเป็นพวก Aura Speed Hyper อะไรอย่างเงี้ย Aura Speed เก้าสิบ เอฟ จริงๆมันเหมือนกัน มันคล้ายกันฮะ ที่ต่างกันคือวัสดุกับ feeling นะฮะ แล้วก็ความสามารถของไม้ก็จะต่างกันไปด้วยนะ สวัสดีครับ ผมสงสัยเรื่องไม้แท้กับปลอม พอดีผมสงสัยว่ารูปทรงไม้งานตีกับ feeling ต่างกันไหมครับ ของแท้ของปลอมยังไงก็ต่างกันนะฮะ จริงๆอยากให้เข้าใจว่าแท้ปลอม ไม่ไม่ใช่แค่ไม้แบตฮะ ทุกอย่างมันต่างกันหมดฮะ แท้กับปลอมฮะ ยังไงก็ต้องต่างครับ โอเคครับผมนี่ก็นี่ที่ผมเลือกเลือกมานะ ก็เลือกยังไม่หมดนะ ก็เออเท่านี้ก่อน ส่วนใครที่มี คำถามหรืออยากรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์แบดมินตันทุกอย่างเกี่ยวกับแบดมินตันสามารถ comment ได้นะ ผมก็จะเอา comment ในนี้แหละคำตอบใดที่ไม่ถูกใจต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ นี่ก็เป็นคำตอบที่มาจากประสบการณ์ของผมนะ หรือว่าสิ่งที่ผมได้เห็นมานะ วาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add และก็เพจนะฮะ ติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด สิบโมงครึ่งปิด ห้าทุ่มครึ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ด แยก หก อยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะ ร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ หรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้ อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผม วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ